สวัสดีนะครับ วันนี้บริษัทโอฬารให้ลูกค้าได้ชมการติดตั้งรถเบนซ์ GLA 200 นะครับ GLA 200 W156 นะครับ GLA 200 W156 รถเบนซ์ทำการติดตั้งแผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงรถโอฬารครับ รถเบนซ์ GLA คันนี้ W156 ทำการติดตั้งแผ่นกันความร้อนโอฬารนะครับ เป็นแผ่นกันร้อนที่แห่งแรกของประเทศไทย ทนน้ำทนความร้อนนะครับ บุกเบิกมายาวนาน เป็นตำนานของความร้อนแล้วครับ อยากได้สิ่งที่ดีอยากที่ทนนะครับ ใช้งานยาวๆนานๆ ติดตั้งครั้งเดียวไม่หลุด ข้อดีของแผ่นกันร้อนโอฬารคือโดนน้ำไม่เปื่อยไม่ยุ่ย นะครับ โดนน้ำไม่เปื่อยไม่ยุ่ย ไม่อมน้ำโดนความร้อน ไม่แตกไม่งอไม่ละลาย ไม่หงิกไม่งอ ไม่อมฝุ่นนะครับ คุณจะเห็นอยู่อย่างเงี้ยกี่ปีก็ยังใหม่ๆอย่างเงี้ย เช็ดได้ทำความสะอาดได้นะครับ ไม่ห้อยลงมา วัสดุเรากับกาวเราเท่านั้น อยู่ในห้องเครื่องได้นาน ทนน้ำทนความร้อนนะครับ ใช้งานยาวนานนะครับ30 กว่าปีแล้วครับ พัฒนากันมาถึง ความทนทานนะฝีมือการติดตั้งด้วยทีมงาน ผู้ชำนาญงานทำงานรวดเร็ว ปากซอยอินทามระ 38 นะครับ ที่จอดรถกว้าง รถทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ไม่ว่าจะใช้เป็นรถสปอร์ต รถญี่ปุ่น รถ ยุโรป ออฟโรด ทุกกลุ่ม ทุกรถ ทุกยี่ห้อ ไว้วางใจแผ่นกันความร้อนโอฬารทั้งหมด นะเข้ามานะครับ ทีมช่างรออยู่ครับ9 โมงเช้าถึง6 โมงเย็น 40 นาทีกลับได้เลย คุณจะเข้ามายังไงก็รอไม่นานแป๊บเดียวก็เสร็จ ลานจอดรถข้างหลังกว้างนะครับ ปากซอยอินทามระ 38 อยากได้สิ่งที่ดีใช้งานยาวนานทนยาวๆนะครับ ติดตั้งครั้งหนึ่ง ก็อยู่ยันยาว โดนน้ำไม่เสียโดนความร้อนไม่เสียนะครับ ไม่ใช่ว่าเอาอะไรก็ไปติดตั้งได้นะครับ ในห้องเครื่องมันร้อนมาก ร้อนเปียกร้อนเปียก อยู่ไม่ได้ เปียกห้อยหลุด อยู่ไม่ได้ ร้อนเด้งหลุดกรอบแตกละลายนะครับ วัสดุตัวนี้ทนน้ำทนความร้อนพิสูจน์กันมายาวนาน รถลูกค้ามีเกี่ยวกับกี่คันกี่คันก็เจาะจงแต่แผ่นกันร้อนโอฬาร วันหยุดว่างๆเปิดฝากระโปรงดูแผ่นกันร้อนเสียเปื่อยขาดยุ่ยหลุดร่วงห้อยลงมาแล้ว เข้ามาปรับปรุงเปลี่ยนใหม่ได้ 0898889000 นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กับเพื่อนๆที่ยังไม่ทราบให้ทราบเข้ามาเปลี่ยนกันได้นะครับ ช่วงนี้จัดโปรโมชั่นอยู่นะครับ ต่างจังหวัดสั่งไปติดตั้งเอง มีวิดีโอการติดตั้งอย่างละเอียด สามารถทำได้เองนะครับ ไม่ต้องหนักใจครับ ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ ก็สินค้าส่งตรงรุ่นติดตั้งเองได้เลย นะครับ ขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ใครยังไม่ติดตั้งเข้ามาได้เลยครับ